ด้วยนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ผมครับพุทธกรทำเป็นอยู่เจเนลครับผมโอ้โห ก็หลังจากที่อัพคืนสามคืนสี่คืนห้าแต่คืนห้านี่ไม่จบแต่ แต่
ต้องเริ่มใหม่นะครับ
แต่มันล้มเหลว
ใช่ครับ
ก็มาทำคืนห้าเลย ไม่ต้องไปส่งคืนสามคืนสี่ละ
ครับ ติ้งตองตองตอง
เป็ง เริ่มเข้ามาแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่กัน และผมแม็กกี้ ซึ่งเจ็บแขนเขามากเลย มาจากสาใจ
เออพี่ต่ายมาแล้วครับ
เขาไลน์หาพี่ก้าวพี่ก้าวไม่ตอบ
อ้าวพี่ก้าไม่ได้ยิน ตอนนี้ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับ
พุทธเขาจะถามว่าถ้าเกิดพุทธเล่นคอมพุทธเห็นแม็กบอกว่าพุทธทำ channel ลง YouTube เหรอ
ใช่เหมือนกันเลย
ใช่ผมก็ทำ ทำกันทั้งสองคนนะครับ
พี่พูดถึงใคร
เฮ้ย หายไปแล้วครับตอนนี้ครับ พี่เป็ดครับ
คือ
พี่เป็ด
เขาจะทำอะไรเขาจะขอทำไมครับจอยกับพุทธแล้วลง YouTube ด้วยกันได้ไหม
ก็ได้
ได้
เขาจะเอาคอมของเขามาซึ่งเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาคอมมาเลยเหรอ
อือฮึคอมของเขาเลย
เฮ้ย แต่แต่เราทำในนี้
ให้ทำในนี้ลงเหรอ
เออ
เขาก็นึกว่าเองทำในคอม
เฮ้ยพี่พี่
พุทธทำในนี้ลงใช่ปะ
ครับ
ใช่
ได้งั้นเดี๋ยวเขาไปเอาโทรศัพท์มาแต่ตอนนี้โทรศัพท์ไอตอนแรกเขาเขาก็นึกว่าเองทำลงในคอมเห็นแม็กบอก
อะไรหนูพูดว่า
แม็กกวนครับ
พี่พุทธอัพคลิปกับหนูแล้วก็พี่ก้าวด้วย
ก็เลย เออเดี๋ยวก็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 
ทำไมไม่ทำลงในคอมอ่ะทำไมทำไมไม่ทำในคอม
คอมยังยังไม่ได้ขออนุญาตโหลดอะไรเลยเพราะ
ไม่ครับอ่ะ
เพราะลืมขอ
ไอตอนแรกแล้วก็นึกว่าพุทธทำในคอมกันเขาไลน์ไปหาพี่ก้าว
เจ็บแต่ดีไอ้มันเจ็บแต่ดีให้รู้คำว่ารักของเธอนั้นมันหลอก
ทำไมอ่ะ ในในไลน์ที่พี่ก้าว
ไม่รู้
ส
เขียนว่าก้าวแฟนทิ้งอ่ะ
วัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นพายผมชื่อแม็กนะครับว่าวันนี้เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's
เลิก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 พูดเถอะ
คืนที่ห้านะครับ
ตะกี้พูดไปแล้วนี่
เออจริงด้วย
โอ้โห พี่เฟดดี้ยังจะมาด้านซ้ายเหรอ
พี่เฟรดดี้อะไรล่ะครับ
พี่ชิก้า
แบตเหลือห้าสี่ตอนตีสอง
ปะโถ
ตาย
พุทธ
ครับ
ตกลงคือถ้าเกิดเขาเอาคอมมาตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยถามพุทธดีกว่า เดินมาถามเลยว่ากะจะทำกันในคอมลงไง
อืม
โฮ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  Merry Christmas
อุตส่าห์เล่นคอมแต่คอมเขาเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสามเขาไปให้ร้านคอมโหลดให้พี่พุทธไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ
อู้ อู้อู้มันมา
มันเป็นครีเอทีฟไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่ไปดูตรงนั้นก่อนก่อนดิฮ่าพอดีเลย
พุทธเดี๋ยวพุทธมาทำให้เขาหน่อยได้ปะ คอมเขาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้
มันเป็นครีเอทีฟไม่ได้อ่ะทำให้หน่อยดิเพื่อน
เอาไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับผม
ได้ไหม
เฮ้ยพี่ไปดูพี่เป็ด
ตอนนี้
คอมของเขามันเป็น
ก่อนดิ
คือ
โน้ตบุ๊ก
อ่าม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 า
ผมจะทำให้คืนนี้ไม่โดนหลอกอย่าง
สามสี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่หมีพี่หมี
พี่หมีครับ
เฮ้ยพี่เป็ดไปแล้ว
พี่แปดโหล ครับ ตาย
ยัง
ตายแน่ครับ
สอง
ฮะ เราใช้อันนี้ถ่าย
ใช้ได้ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโบบิเซนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไฟดับ
ประตูพัง โอเคครับ
ไฟดับ
จะจบคลิปในอีกแปดเอ้ยสิบเก้าแปดเจ็ด
เออ
ห้า
นี่คือที่หนึ่งแล้วเนี่ย
สี่สามสองหนึ่ง
พิกาจู คืนที่ห้าอ่อนครับ
โอเคครับ จบคลิป